เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยฮะ เลือกได้เลยนะครับ ขอนั่งด้วยหนึ่งคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆทุกท่านเลยอ่ะสวัสดีแฟนๆทุกท่านนิดนึงคร
สวัสดี
สวัสดีครั
ับ
ครับ
บ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าแฟนๆ นะครับมารอตั้งแต่ประตูนะครับด้านหน้าตัวซีรีส์มานะครับ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ แนะนำตัว รอดูไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย
พูดถูก
พูดมาขนาดนี้มันแบบว่า มันจึ้งเนาะมันอยากดูแล้วนะครับ เอาละฮะที่สองครับ จาก character นะครับ ใครกวนที่สุดนะครับ
กวนที่สุดเลย
สาม
โอ้ยยากยากมากเลยครับ
สอง
ยากมาก
หนึ่งใครกวนที่สุดครับ
ชี้หนีตัวเองชัด
คือ
ทำไมมันเป็นออกมาเป็นออกมาเป็นสามสามเหรอ
ชี้หนีตัวเองมีหนึ่งคนชี้
ใช่ปะพี่เอิร์ชีใคร พี่เอิร์ชีใคร
ๆชีบาส
พี่บาส
บาสบาสสอง
ชีนอต
ผมพี่โจฮัน
เอ้า
คะแนนมันเท่าๆกันเลยนะครับเนี่ย
โจฮันหนึ่งบาสสองพี่เงินหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ก็มี feel
กวนเหรอ เฮ้ย โจฮันไม่ใช่แม็กกี้นะ ต้องต้องบอกก่อนว่ามันคือโจฮัน
แต่ละ เอาใหม่
โจฮันนะ
เอาอีกทีไหม
ใครกวนที่สุดสามสองหนึ่ง
เอ้า
ยืนยันคำเดิม
ก็เหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เอาใหม่ทำไม
เราจะเอาใหม่เพื่อ
เอาใหม่ทำไมนะฮะแสดงว่ามีสองคนนะครับ
character ครับ
ยากนะเนี่ย
character ฮะ ดูมีความในใจนะครับ ดูไม่อยากจะชี้ character เท่าไหร่นะฮะ character นะครับ ใครมึนๆที่สุดครับสาม สอง หนึ่งใครครับ อันนี้ดูไม่ค่อยเอกฉันท์นะครับ
อันนี้คือคนละหนึ่งแต้ม
แต่เหมือนว่าบีเวอร์
แต่ยังดีที่เราไม่ดูมึนดูอึน
เออ
ให้บีเวิร์กช็อปก็ก็มองหน้ากันไม่ได้ มองแล้วก็แบบอย่าขำนะอย่าขำนะ ต้องตั้งสติดีๆครับเวลาตอนเล่นเรื่องนี้เพราะว่ามันมันแบบนะ
ต้องตั้งสติดีๆ แล้วเงินล่ะครับ อยากเล่นฉากไหนที่สุด
รวม energy พี่ๆน้องๆทุกคน เรารู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะออกมาดีเลยครับ แล้วก็มันครบรสครับผม
ครับผมบีเวอร์ครับ ฝากนิดนึงครับ
ครับก็เป็นอย่างที่ทุกคนได้พูดมาแล้วนะฮะก็ผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับทุกตัวละครตัวเอกครับตรงกับ character กับคนที่นักแสดงจริงอะตรงหมดเลยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงผมมั่นใจนะว่าการแสดงของทุกคนออกมาดีแน่นอนนะครับแล้วก็อะไรนะ <laughs> ถูกแน่นอนครับผม
ครับผมฝากซีรีส์ไปแล้วขอตัวแทนสักหนึ่งคนฝากนิยายให้นิดนึงได้ไหมครับ
พี่เงินครับว่าไงฮะ
อาจจะ
แม็กแม็กกี้ดีกว่าแม็กกี้ดีกว่า ครับ ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับผมเรื่อง
พระเอก
ครับผม
พระเอกมาก
ก็เป็นซีรีส์ที่ทุกคนตั้งใจจริง ๆ ขนาดเวิร์กช็อปก็ยังสนุกขนาดนี้ แล้วตอนถ่ายออกมามันจะสนุกขนาดไหนก็ลองรับชมกันนะครับ
ผมฝากแฟนๆไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง หก หนุ่มนะครับ แล้วก็อีกสองหนุ่มที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็แฟนๆตั้งตารอคอยแน่นอนนะครับ กับทั้ง แปด หนุ่มนะครับ จากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็นิยายเรื่องนี้นะครับ ฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับ เมื่อช่วงเรามีการเปิดนะครับ ให้แฟนๆเนี่ยซื้อนิยายเพื่อที่จะลุ้น lucky draw นะครับ
อ่าครับ
ตั้งแต่งานเปิดงานสัปดาห์หนังสือมาเลยนะครับ แล้วก็วันนี้มีแฟนๆนะครับที่มารอนะครับที่จะลุ้นนะครับตัว Lucky Draw ซึ่งวันนี้เรามีรางวัลให้นะครับสองรางวัลนะครับเป็นภาพด้านหลังนะครับที่จะให้แฟนๆนะครับที่เป็นผู้โชคดีขึ้นมารับนะครับ บนเวทีเลย ขอตัวแทนนะครับสักสองท่านได้ไหมครับสองท่านสองรางวัลนะครับ
สองท่าน ให้ให้บาสกับไอเอิร์ธละกัน
โอ้ได้ครับได้ได้
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเรานะครับให้น้องนะครับจับนะครับ ได้เลยฮะถือไว้ก่อนนะครับหมายถึงว่าจีบแล้วถือไว้ก่อนครับ อันนี้ถือเลยนะ จะอุ้มกล่องเองแล้วนะครับ ล่าสุดถือไว้ก่อนนะครับ โคเลโคเลด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเชิญน้องๆทั้งหกคนนะครับ ยืนนิดนึงครับ เราจะได้ถ่ายรูปกันแบบว่าเท่ๆนะฮะท่านแรกนะครับ ตัวหนังสือน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็เขียนสวยมากอ่านง่ายมากนะครับ ขอแสดงความยินดี มีแม่ๆหลายคนบอกไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แม่แล้วกล่องสวยตัวหนังสือสวยๆเนี่ยหมดหวังแล้วไม่ใช่แม่แล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณชยาภาครับ อยู่ไหมครับ
ไหนครับ
เรียนเชิญบนเวทีได้เลยครับ
ว้าว
คุณชยาภานะครับ
ยินดีด้วยครับ
ครับ
เลขใหม่ใช่นะครับตรงกลาง
สุดครับ โอเคนะครับมองกล้องนะครับ รอบนี้แม่ฝั่งนี้มีหวังแล้วนะฮะ เพราะว่าตัวหนังสือได้อยู่ โอเคครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณนัชนันนะครับ ชมโฉมนะครับ คุณปลานะครับ ว่าแล้วนะครับ แม่แม่ที่ใส่หัวนะครับ ว่าตัวหนังสือเรานั้นนะฮะแสดงความยินดีคุณปลาด้วยคุณปลาขึ้นบนเวทีได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ระหว่างนี้ไปที่จุดรวมพลนะครับที่ฮห้านะครับตรง แอล จี นะครับเราจะไปกันอย่างเป็นระเบียบนะครับเรียบร้อยไม่วิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็น้องๆก็จะเดินไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับเราไปแบบว่าเรียบร้อยน่ารักนะครับ โอเคแฟนๆข้างหลังพร้อมนะครับ สองนิ้วได้นะก็จะเดินไปเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบนะครับเราไปแบบว่าเรียบร้อยน่ารักนะครับ โอเคแฟนๆข้างหลังพร้อมนะครับ สองนิ้วได้ ยืนได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณน้องๆนะครับทั้งหกคนเลยนะครับที่วันนี้ จะยื่นหนังสือกลับแล้วนะครับนะก็ขอบคุณน้องทั้งหกคนด้วยนะครับวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับที่มาเจอกันในวันนี้นะครับขอบคุณน้องๆอ่ะแฟนๆปรบมือดังๆนะครับให้กับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์นะครับจากน้องๆนะครับทั้งแปดหนุ่มนะครับด้วยนะครับขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับเดี๋ยวน้องๆไปพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปที่จุดรวม
เอ่อเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ผมได้เล่นบทอาทิตย์เพราะว่า ผมว่าผู้กำกับต้องมองเห็นอะไรสักอย่างในตัวผมที่มันสอดคล้องกับอาทิตย์เพราะว่ามันมันมีความจากที่ผมอ่านมา แล้วก็ เอ่อทำความเข้าใจ character อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันมีความคล้ายๆกับผมอยู่นิดๆครับ
ความรู้สึกครับ
ครับผมความรู้สึกก็มันก็ดีใจครับ
ในซีรีส์
ประทับใจตัวไหนล่ะครับ เอาจริงๆผม จะบอกชอบทุกตัวก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เอาสักหนึ่งตัว
เอาสักหนึ่งตัว
เป็น main เป็น main
เป็น main
เลือก main ต้องเลือก main ละ
อืม ผมเอาจริงๆผมชอบตัวโจฮันเหมือนกันนะตัวที่ผมรับรับบทอ่ะทำไมผมเลือกตัวเองไม่ได้หรอ
ได้เลยกำลังอยากฟังเลย
เออไม่เพราะว่าโจฮันเนี่ยมันมันมีความป่วนอยู่ มันมีความป่วนความเจ้าเล่ห์ความแบบ ความความเหมือนได้รับบทเป็นแบทแมนนะครับ เอาแบบรวยมากเออเลยรู้สึกว่า
นะครับในเรื่องรับบทเป็นไต้ฝุ่นนะครับต้นฟ้าครับผม
คือตอนแรกปีก็หลังเวทีเราอะ
อันนี้งานเช้างานเช้าจะเป็น
งานเช้าไม่เป็นไร
มันเป็นมุก
รับบทเป็นนอนครับรับบทเป็นนอนนะน้องนะครับโอ้ยมีน้องฟ้าด้วยน้องฟ้า
สวัสดีครับแม็กกี้รัชตาเพชรโชตินะครับรับบทเป็นโจฮันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านได้อ่านบทเรียบร้อยแล้วนะครับมีใครได้อ่านนิยายแล้วบ้างครับ
สี่เรื่อง
ครับเมื่อสักครู่เพื่อนๆชี้มาทางนี้ เลยนะฮะ ได้อ่านบ้างไหมครับ
อ่านมาบ้างครับอ่าน
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากอ่าน
อย่างอย่างที่เอิร์ธบอกว่าเรื่องสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ครบรสมาก คือมีทั้ง
ที่เห็นแบบว่าลอยแล้วนะครับอาจจะงานเช้าไปหน่อยนะฮะ
มองแม่แม่ อะไรนะหมายถึง
ประทับใจประทับใจตัวละครตัวไหน
อ่า
ตัวไหนก็ได้
ประทับใจนอตนี่แหละครับ
ค่อนข้างเยอะไม่มีใครยอมใคร
ไม่มีใครยอมใครเลยตอนเวิร์กช็อปแบบ
มีความเอาชนะสูงมาก
ถูกต้องเหมือนเล่นเกมตลอดเวลา
เอาให้ตายมันได้พันล้านนะถ้าชนะ
ยากยากมากเลยครับ
ยากมาก
หนึ่งใครควรที่สุดครับ
ชี้หนีตัวเองชัด
ชี้หนีตัวเองมีหนึ่งคน
สามเหรอ
พี่เอิร์ธชี้ใครพี่เอิร์ธชี้ใคร
ๆชี้บาส
พี่บาส
ชีนอน
บาสสอง
ผมพี่โจฮัน
เอ้า
คะแนนมันเท่าๆทำไม character นี้ถึงใสๆที่สุดครับพี่เซอร์ถึงใสๆที่สุด
เอ่อด้วยความเขา จะบอก
รอฉากไหนที่แบบว่าอยากจะเล่นที่สุดอะไรอย่างงี้แม็กกี้ก็ได้ครับ
มันมันเอาจริงๆ คือตอนนี้มันมีฉากที่เล่นไม่ได้ คือฉากที่อยู่กันกับแก๊งเพื่อน เล่นยังไงก็เล่นไม่จบ เล่นได้เรื่อยๆ แบบลาก
ก็ผมรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ character ชัดแทบทุกคนแล้วก็ พอ casting ออกมาก็แบบตรง character กันก็อยากให้ ทุกคนมาติดตามนะครับผม บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมแล้วก็ด้วยการที่เราไปเวิร์กช็อปมาแล้วเรา
ครับผมบีเวอร์ครับฝากนิดนึงครับ
ครับก็เป็นอย่างที่ทุกคนได้พูดมาแล้วนะฮะก็ ผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับทุกตัวละครตัวเอกครับตรงกับ character กับคนที่นักแสดงจริงอะตรงหมดเลยครับเพราะฉะนั้น
ด้วยนะครับแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งหกหนุ่มนะครับแล้วก็อีกสองหนุ่ม นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็แฟนๆตั้งตารอคอยแน่นอนนะครับกับทั้งแปดหนุ่มนะครับจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็นิยายเรื่องนี้นะครับฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับเมื่อช่วงเรามีการเปิดนะครับให้แฟนๆเนี่ยซื้อนิยายเพื่อ นะฮะ โอเคพร้อมนะครับ แม่แม่พร้อมนะ อ่านะฮะ ยิ้ม ขอแบบว่ายิ่งใหญ่สักหนึ่งรูปเพ่สักหนึ่งรูปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เออเลิศ สวยนะครับ ยืนได้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณน้องๆนะครับทั้งหกคนเลยนะครับที่วันนี้